พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม 2559 เวลา 10:30 น.ที่โรงเรียนทับสแกวิทยาอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวนายเกรียงไกรมีฤทธิ์ราษฎรตำบลประจวบคีรีขันธ์อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นทุนประกอบอาชีพและสิ่งของพระราชทานครอบครัวนางสาวประภาพรแซ่ลิมราษฎรตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นธนสนับสนุนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและสิ่งของพระราชทานและครอบครัวนางสาวจินตนาแจ้งสว่างราษฎรตำบลหนองแกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นทุนการศึกษาต่อเนื่องและสิ่งของพระราชทานซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือโดยมีนายทวีนริศสิริกุลผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นาวาอากาศเอกสรวิทย์สุรกุลผู้บังคับการกองบิน 5 นายธนพัฒน์นรนองนายอำเภอทับสแกพันตำรวจเอกณชัยทันธรรมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พันตำรวจเอกวรเดชสวนคล้ายผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอทับสแกนายทรงเกียรติลิมอรุณรักษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายชูวิทย์จันเพชรผู้อำนวยการโรงเรียนทับสแกวิทยาพร้อมผู้แทนสำนักราชเลขาธิการผู้แทนโรงพยาบาลรามาธิบดีผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุดผู้แทนสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมชาวทับสแกให้การต้อนรับจากนั้นองคมนตรีผู้แทนสำนักราชเลขาธิการผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผู้แทนโรงพยาบาลรามาธิบดีผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุดผู้แทนสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้ร่วมมอบถุงพระราชทานซึ่งบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำนวน 600 ชุดแก่ราษฎรผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ทุพพลภาพในพื้นที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่อจากนั้นองคมนตรีมอบพระบรมฉายาลักษณ์พระฉายาลักษณ์หนังสือเกี่ยวกับพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและอุปกรณ์กีฬาแก่ผู้แทนสถานศึกษาและผู้แทนหน่วยงานราชการณโรงเรียนทับสแกวิทยาอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในการนี้หน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาให้การรักษาพยาบาลและบริการด้านทันตกรรมแก่ราษฎรในพื้นที่รวมทั้งหน่วยงานต่างๆอาทิสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักงานอัยการสูงสุดได้มาร่วมให้บริการด้านกฎหมายและให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยภาพข่าวณัฐภพพันสายหนุ่มทับสแกศูนย์ข่าวสภาวัฒนธรรม AEC ประเทศไทยรายงาน